ครับเพื่อนครับสวัสดียามทุ่มตรงนะครับ วันนี้ก็มืดอีกแล้วนะครับนอนมืดอีกแล้วมามืดทุกวัน ครับ วันนี้นะครับเราจะทำเออสูตรเด็ดนะครับ สูตรไข่สูตรเด็ดสูตรเข้มข้นนะครับปราบเชื้อเออปราบเชื้อรานะครับ แล้วก็เออเปิดตาดอกปราบเชื้อราเร่งดอกนะครับทำให้ขั้วเหนียวทำให้ออกดอกออกผลต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ซึ่งจะขายดีมากอันนี้ก็ครับมันจะหมดถังแล้วนะครับ ก็เลยต้องทำเพิ่มอีกนะครับ ครับจากลูกค้าครับที่นำไปใช้นะครับกับสวนมะม่วงหรือมะยงชิดต่างๆนะครับเขาบอกว่าดอกมันออกเยอะมากนะครับ ออกแทบทุกตาเลยนะครับ ตัวนี้ครับวัตถุดิบที่เราจะต้องทำนะครับ ก็จะมีอันนี้จะเป็นถัง สามสิบลิตรนะครับ เกือบสี่สิบลิตรนะครับ เรา ใช้น้ำมะพร้าวเทียมกับน้ำซาวข้าวนะครับ ผสมไปนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีน้ำมะพร้าวแท้เยอะนะครับ ก็ใส่น้ำมะพร้าวแท้ไปได้นะครับ สูตรนี้นะครับครับ น้ำมะพร้าวแท้เยอะก็ได้ครับ อันนี้คือน้ำมะพร้าวเทียมกับน้ำซาวข้าวผสมไป ซึ่งก้นถังมันจะมีหัวเชื้ออยู่นะครับ เราก็เทใส่ไปเลยแบบนี้นะครับ ครับ ใช้น้ำมะพร้าวแท้ก็ได้นะครับ ครับ อันนี้วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีน้ำตาลทรายแดงนะครับหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ก็จะมีโยเกิร์ตนะครับรสอะไรก็ได้ แต่อันนี้เราเลือกเอาเอ่อรสมะพร้าวนะครับ โยเกิร์ตมะพร้าวเห็นไหมครับหนึ่ง หนึ่งขวดนะครับหนึ่งแก้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเอ่อไข่เป็ดนะครับสิบฟองนะครับ เราใช้ไข่เป็ด จุลินทรีย์นะครับต่อที่เอามาย่อยสลายนะครับ เป็นจุลินทรีย์บาซิลลัสนะครับ ใส่ไปครึ่งลิตรก็ได้นะครับ หรือวันนี้เราเอามาหนึ่งลิตรเนี่ยครับบาซิลลัสเดี๋ยวเราก็จะใส่นะครับหนึ่งลิตรเลยนะครับ หรือจะใส่ครึ่งลิตรก็ได้นะครับนะครับอ่าลวงนะครับเออต้องดูปริมาณขนาดถังนะครับว่า ถังเราใหญ่แค่ไหนครับ แต่จุลินทรีย์เนี่ยเราใส่ไปแค่ ครึ่งลิตรก็พอ แต่วันนี้เราใส่หนึ่งลิตรนะครับ ซึ่งสูตรถังเก่าก็ใส่ไป เอ่อบาซิลลัสไปหนึ่งลิตรครับ ถ้าเพื่อนๆเออไม่มีจุลินทรีย์บาซิลลัสนะครับ ก็ใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือ อี เอ็ม ก็ได้นะครับ เออส่วน เอ่อที่เราใช้นะครับโยเกิร์ตอันนี้นะครับโยเกิร์ตหรือโยเกิร์ตน่ะ ใครจะใช้โยเกิร์ตรสอะไรก็ได้นะครับโยโยเกิร์ตนะครับ เอ่อ หรือนมเปรี้ยวก็ได้นะครับนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่หมักจากนมนะครับ โดยใช้เชื้อจุลินทรีย์นะครับที่เรานำโยเกิร์ตมาเพราะมัน เออจะช่วยรักษาเรื่องเชื้อราได้ด้วยนะครับมีแคลเซียมสูงซึ่งมีประโยชน์ต่อพืชมากนะครับสำหรับตัวโยเกิร์ตนะครับตัวนี้นะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับใช้น้ำตาลทรายอ้อยแบบนี้นะครับสูตรนี้ไม่ใช้กากน้ำตาลนะครับเออน้ำตาลทรายแดงนะครับก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์เป็นแหล่งพลังงานนะครับ ของจุลินทรีย์โดยเฉพาะจุลินทรีย์กลุ่มสร้างสรรค์นะครับให้ เข้ามาอยู่ในน้ำหมักของเรานะครับทำให้มีประสิทธิภาพสูง จุลินทรีย์พวกนี้นะครับถ้ามีจำนวนมากนะครับมันก็จะไปกำจัด จุลินทรีย์กลุ่มไม่ดีนะครับที่เป็นบ่อเกิด ของโรคพืช พวกเชื้อราที่อยู่ในพืชของเราได้ดีนะครับ ส่วน ที่เราเลือกใช้ ไข่เป็ดนะครับเราใช้ไข่เป็ดเนี่ยนะครับไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดนะครับ จะมีนะครับแคลเซียมนะครับ ครับมีมากกว่าไข่ไก่นะครับ ไข่เป็ด ในหนึ่งหนึ่งฟองอันนี้นะครับนะครับจะให้พลังงานนะครับมากถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกแคลอรี่นะครับและยังมีแคลเซียมมากถึงหนึ่งร้อย ห้าสิบหกมิลลิกรัมนะครับซึ่งเทียบกับไข่ไก่แล้วนะครับ เทียบกับไข่ไก่แล้วนะครับไข่ไก่จะให้พลังงานเอ่อ เอ่อแคลอรี่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็ไข่ไก่จะมีแคลเซียม นะครับแค่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมนะครับเราเลยนะครับเลือกใช้ไข่เป็ดนะครับในสูตรนี้นะครับครับอันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆจะทำนะครับครับถ้าเกิดนะครับใครมีเครื่องปั่นนะครับก็นำวัตถุดิบทุกอย่างมาปั่นรวมกันได้ นะครับทุกครั้งที่เราทำนะครับเราใช้การเตาะไข่ใส่ลงไป ใช้การคนนานกว่าจะละลาย นะครับแต่เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาปั่นไข่ นะครับ โยเกิร์ตนะครับรวมกันเลยน้ำตาลทรายเดี๋ยวใส่เอาไปนะครับปั่นแค่ไข่กับโยเกิร์ตนะครับวันนี้นะครับอ่า นะครับมันจะได้ละเอียดนะครับมันจะได้ละเอียดไวแต่ปกติเราก็ ใช้การคนอย่างเดียวแต่มันคนนานนะครับนี้เรานี้เรารีบด้วยนะครับเราก็เลย ขับปั่นปั่นเลยนี่คือเครื่องปั่นนะครับเตรียมพร้อมใส่น้ำไปหน่อยหนึ่ง ครับ ก็ให้เราใส่นะครับโยเกิร์ตลงไปก่อนเลย นะครับโยเกิร์ตนะครับเราเลือกเป็นรสมะพร้าวใส่ลงไป นะครับ หนึ่งขวดอันนี้มันติดแก้วเดี๋ยวเราเอาไปละลายในถังได้นะครับต่อไปก็ให้เราเตาะไข่ใส่เอ่อไข่ใส่ไปทั้งฟองเลยเดี๋ยวจะปั่นแล้วนะครับนะครับเราจะใช้ไข่เป็ดสิบฟอง นะครับสิบฟองนะครับ นะครับ ลองดูนะครับสิบฟองจะปั่นได้ไหม จัดเต็มนะครับเราก็จะปั่นนะครับ นะครับสิบฟองครับปั่น ว้ายล้นแล้วนะครับ ล้นพอใส่ไข่เต็มที่เลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับ แค่นี้เองนะครับเราก็จะได้แบบนี้แหละนะครับเราก็เดี๋ยวเรามายกอ่ะเดี๋ยวเทใส่นี้ก่อน นี่นะครับล้นเพราะว่าเต็มที่สิบฟอง อ่านะครับไข่กับโยเกิร์ต นะครับแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเออไปใส่น้ำตาลทรายแดงก่อนนะครับอ่าไปใส่น้ำตาลทรายแดง อ่ะถือครับมาด้วยครับนี่นะครับ ไข่ปั่นสิบฟองนะครับปั่นละเอียดแบบนี้เลยคือเราต้องใช้เปลือกไข่ด้วยเพื่อนครับ อ่าอันนี้โยเกิร์ตเมื่อกี้นี้นะครับก็ละลายไปเลยนะครับนี่ เสียดายก้นถ้วยก้นแก้วเลยนะครับละลายไป อ่าหมดแล้วนะครับต่อไปนะครับให้เราใส่นะครับน้ำตาลทรายแดง นะครับเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับใส่น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัม นะครับ ครับหนึ่งกิโลกรัมถังนี้นะครับอันนี้คือน้ำซาวข้าวกับน้ำมะพร้าวเทียมรวมกันไปแล้วนะครับสองอย่างเลย นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีน้ำเอ่อน้ำมะพร้าวแท้นะครับก็ใช้น้ำมะพร้าวแท้ไปเลยนะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ นะครับน้ำตาลทรายอ้อยมันจะมีความหวานนะครับ อ่านะครับใส่น้ำตาลทรายเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับทำการคนอ่าคน คนให้ละลายนะครับอันนี้ถังเก่านะครับ ขายดีครับสูตรไข่เด็ดนะครับซึ่งลูกค้าเขาไปใช้งานเนี่ยเขาบอกโอ้ออกดอกเขาออกเกือบทุกตาเลยขนงขนุนนะครับประยงชิดนะครับ อ่า นะครับคือสูตรเข้มข้นสูตรเด็ดนะครับปราบเชื้อรา นะครับเปิดตาดอกนะครับขั้วเหนียวนะครับออกดอก ต่อเนื่องนะครับใช้การฉีดพ่นนะครับหรือรดทางดินก็ได้นะครับ ครับคนให้ละลายก่อนนะครับ อ่าครับจากนั้นนะครับก็ให้เนี่ยอันนี้ไม้พายเก่าเมื่อกี้เพิ่งคนไปแล้วกรอกใส่ขวดเอาไว้นะครับนะครับจากนั้นนะครับเราก็นะครับเออจะใส่ไข่ที่เราปั่นเมื่อกี้นี้สิบฟองพร้อมโยเกิร์ตนะครับใส่ลงไปเลย นะครับ โอ้ยกระเด็นนะครับล้างกระมังไปเลย นี่ครับล้างไปเลย คือเปลือกไข่ก็ใส่ไปด้วยนะครับเพราะมันมีแคลเซียมนะครับเปลือกไข่อ่าจากนั้นนะครับก็ใส่จุลินทรีย์นะครับเติร์ดบาซิลัส นะครับหนึ่งลิตรอ่าหรือใครจะใช้แค่ครึ่งลิตรก็พอหนึ่งลิตรก็จะเยอะนะครับแต่เรามีเยอะนะครับใส่เยอะอ่านะครับ จุลินทรีย์บาซิลัสไปช่วยการย่อยสลายไปเลยเนี่ยครับ จุลินทรีย์ปีศาจก็จะไป เอ่อ ช่วยในเรื่องของปัญหาเชื้อราแบคทีเรียร้ายในพืชของเรา เสร็จวัตถุดิบหมดแล้วมีเท่านี้นะครับไข่โยเกิร์ตน้ำตาลทรายแดงจุลินทรีย์จากนั้นทำการคนถัง คนครับคนแค่นี้เองนะครับ การทำสูตรไข่เด็ดนะครับ ถ้าใครสามารถทำเองได้ก็ไปทำนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาทำนะครับขี้เกียจหาวัตถุดิบก็มาสั่งซื้อหัวเชื้อเราไปใช้เลย สูตรนี้ไม่แนะนำขยายเชื้อนะครับ ไม่มีขยายเชื้อใช้อย่างเดียวนะครับ ครับวิธีการ เออใช้งานนะครับ ใช้สองช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ เออหรือยี่สิบซีซีนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตร สามารถนำไปฉีดพ่นนะครับได้ทุกระยะ โดยเฉพาะระยะเปิดตาดอก หรือช่วงที่ต้องการให้ดอกออก ผลออกตามฤดูกาลหรือนอกฤดูกาลก็ได้นะครับนะครับ หรือจะนำไปฉีดพ่นนะครับเออในช่วงที่ติดดอกออกผลนะครับ หรือติดดอกออกผลแล้วนะครับ เราก็จะเออ จะเป็นการเร่งการเจริญเติบโตให้ผลไม้และช่วยยืดอายุของมันอีกด้วยนะครับ ป้องกันเชื้อราได้ทุกชนิดนะครับ <coughs> ฉีดพ่นได้ทุกระยะ โดยเฉพาะระยะเปิดตาดอก หรือหลังเปิดตาดอกก็ได้นะครับ นะครับทำการคนให้เข้ากันนะครับ เราจะหมักเอาไว้สองอาทิตย์สิบสี่วันนะครับ หรือสิบห้าวันก็ได้นะครับ นะครับ อ่าครับนำไปฉีดพ่นนะครับ ผสมเอ่อสองช้อนแกงสามช้อนแกงก็ได้นะครับ ครับแต่ที่บ้านของเรานะครับ เราจะใช้สี่ถึงห้าช้อนแกงนะครับ ต่อน้ำสิบลิตรนะครับ ใช้เยอะนะครับ ครับมีเยอะใช้เยอะนะครับ มีน้อยใช้น้อยนะครับ นะครับ เพราะว่า สิ่งที่เราต้องกลัวเลยคือเคมีนะครับนะครับ นี่นะครับ เราเสือส่วนมากเนี่ยเราจะใช้เนี่ยโอ้โหจุลินทรีย์ครึ่งแก้วหนึ่งแก้วเลยต่อน้ำสิบลิตรนะครับ เราใช้เยอะนะครับ พืชผักก็งามนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ การใช้น้ำหมักชีวภาพ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับนะครับ อาทิตย์หนึ่งให้ทำการฉีดพ่นได้นะครับหนึ่งหนหรือสองหนก็ได้นะครับ เมื่อคนทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับ ก็ทำการปิดฝาถัง อ่าปิดเลยนะครับ ปิดเราจะหมักเอาไว้เออสิบสี่วันสองอาทิตย์หรือสิบวันก็ได้นะครับสิบวันถึงสิบสี่วัน นะครับเออในการเลือกไข่ที่มาทำที่เราบอกไปนะครับ ให้แนะนำเลือกเออเลือกไข่ไข่เป็ดนะครับ เพราะว่าไข่เออไข่เป็ดนะทางโภชนาการระบุนะครับว่าไข่เป็ดนะครับ ในหนึ่งฟองเนี่ยจะมีพลังงานมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบหกแคลอรี่และยังมีแคลเซียมถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหกมิลลิกรัมนะครับ ซึ่งเทียบกับไข่ไก่แล้วที่เราบอกไปเมื่อกี้นี้ไข่ไก่จะมีแค่หนึ่งร้อยหกสิบแคลอรี่และไข่ไก่จะมีแคลเซียมแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกมิลลิกรัม เราก็เลยเลือกใช้ไข่เป็ดที่จะมาทำสูตรนี้นะครับ ไข่เป็ดจะประกอบไปด้วยโปรตีน นะครับ วิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมายอ่า ส่วนน้ำมะพร้าวเทียมใช้ทดแทนน้ำมะพร้าวแท้ได้นะครับ ก็จะกระตุ้นการออกดอกนะครับ แตกยอดอ่อนบำรุงดิน เพิ่มผลผลิต ซึ่งเร่งการเจริญเติบโตนะครับ ต้านทานโรคกำจัดเชื้อราดินนะครับ นี่คือประโยชน์ของสูตรไข่เด็ดของเรา ซึ่งขายดีมากนะครับ ตอนนี้นะครับนะครับ คือบางครั้งเนี่ย ครับ เออจุลินทรีย์ทุกตัวนะครับ มีประโยชน์ต่อพืชนะครับ เวลาถ้าเราอยากได้อยากใช้นะครับ อยากจะลองใช้นะครับ ให้เราเปิดใจในการซื้อในการทำปุ๋ยหมักนะครับ อย่าไปลังเลใจดีไม่ดีนะครับ มันดีกว่าเคมีแน่นอนนะครับ แค่เราเปิดใจลองที่จะใช้ นะครับ ถึงบอกว่าไม่ดูไม่เห็นไม่ลองไม่รู้นะครับ คนเรามันต้องลองต้องลงทุนเงินร้อยสองร้อยเนี่ยนะครับบางคนคิดนานมากเลย โอ้โหที่บางคนซื้ออะไรกินสองสามร้อยแป๊บเดียวหมดแล้วนะครับ คุณซื้ออันนี้ไปใช้ประโยชน์กับพืชของคุณเนี่ยชอบการปลูกผักชอบการปลูกผลไม้ชอบการทำเกษตรนะครับ แต่ไม่ลงทุนที่จะซื้อ เหมือนกับซื้อธาตุอาหารซื้อ อาหารดีๆ ให้พืชเรากินบ้างเลย อย่างเงี้ยนะครับนะครับ นี่คือเปรียบเทียบนะครับ พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิต เขาก็ต้องการธาตุอาหาร จุลินทรีย์ เอ่ออะไรที่มันไปบำรุงตัวเขาเหมือนกับเรานะครับ เรายังต้องกินนะครับนะเราคิดแบบนี้นะครับนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นคลิปนะครับเออสั้นๆนะครับ ให้ทุกคนลองไปทำกันดูในสูตรนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ